หมูอบเกือบได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ หอมหอม หอมมัสตาร์ดกระเทียม พริกไทย น้ำมันมะกอก แต่เราจะใส่สมุนไพรใส่ซอสใส่อะไรเยอะมากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหมูเขาจะสีคล้ำไปดำไปค่ะ นี่ขนมปังแล้วค่ะ พรุ่งนี้ต้องทำแป้งอีกละ ขนมปังขายดีกว่าข้าว ลูกหลานกินขนมปังกัน ก็แป้งเหมือนกันนะคะ หอมมากเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ของอาเขา <laughs> แกะยากันยุงไม่เป็น ต้องบังคับให้ทำให้ได้ อุ๊ย นี่ของย่าค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ กินได้